เอาอะไรเหรอโอ้ย
กาแฟไง
โอ้ย หมด
ซื้อมาหลายแก้วอยู่นะ
หมดกี่พอพี่ซื้อฉันอีกเครื่องน่ะก็เลย
เอาห้าเทียมีเด
โอตีโอ้ยขอบคุณครับเจมบอลครับโอ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะครับโอ้ยน่ารักแต่สวยโอ้ยเอาจะอุ้ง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 
บ่เป็นหมาหน่อย
เออโอ้มืดปีนี้เพิ่นมีผู้สาวลืมห่อนหมาเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้มีผู้สาวมานำแต่เก่าเหงาบ่มีผู้สาวบ่มีหยังเอามา มีโอ้ย
โอ้ย
บ่แม่นโอ้ยบอกแบ่งก็พากว่าไปแตะติมเนาะแบ่งโอ้ย
เอากระแจ็คเหรอเนาะ
หมอ
นี่อย่างไรอย่างก่อน
บ้าน
ประตู
เบียร์หิวเบียร์
ห้องเช่ามี
มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
ซีคูบุญ
สี่คู่แล้ว
ทอดกลับมาใหม่ในลูกพอบ่มีอัน
ปีนี้ เออบ่มี
พยาน
บ่บ่มีขอแก้ตัว
<laughs>
บักทอดว่าโอ้ย
ทอดกันแล้วก็ชินฮอดมันเด้
ผม ผมไม่กล้าไปอยู่ผมทำใจลำบากว่าซั่นว่าบักทอดว่า
<laughs> บอยไม่ได้ว่าเดียวดอกพี่น้อง
แล้วลูกลูกเคยซะเนาะ อ่าบางครั้งพ่อก็เอายานอนหลับให้ผมกินว่าซั่นว่าบักทอดว่า
ว่างยาลูก
เออ
บอยจะเป็นบาปไปทัว
เอายาเอายานอนหลับให้ผมกิน
ไม่เคย
ไม่อยากผมผมแบบมีแต่ง่วงตลอดทั้งวันเลยว่าซั่น
<laughs> ไม่เคยหรอก
ถ้าผมไม่นอนก็กลัวพ่อไม่ได้ทำอะไรว่าซั่นว่า
ไม่แจ็คก็เอาไปทัวร์เนาะ
<laughs> อีหลีได้หน่อยนอนบ่ตัวเด้
เอาน้องก็นอนอยู่ห้องน้องบอลนอนอยู่ห้องบอล
ฮะห้องน้องห้องไหน
ห้องแปดไง
ฮะ
ห้องแปด
ทำไมเห็นเห็นเห็นมีแต่เห็นมีแต่ของกองเอเล่อยู่ไม่เห็นมีคนเลย
เอา
ล็อกมันมันล็อกไม่ได้ไม่ใช่เหรอห้องแปดน่ะ
ล็อกได้
เหรอ
ห้องบอลนี่ล็อกไม่ได้
วันนั้นขี่ไปเห็นอันเดินไกลไปเห็นประตูอ้าสาวาอยู่มีแต่ของเต็มหมดเลยน้องนอนอยู่ตรงไหน
ไปกินข้าวเราเร็ว
ทำไมห้องแปดไม่
เหลิมชัยตำกุ้งเสร็จ
ไม่อิ่ม
ไม่มี
แล้ว
แล้วอิ่มแล้ว
ทำไมห้องแปดไม่เห็นมีรองเท้าจอดในห้องเน็ตเลยอ่ะ
เออ
เอาไปข้างไว้ข้างในไง
เนาะ ห้องแปดไม่มีอะไรเปิดเข้าไปไม่มีอะไรมาเขาเปิดได้ห้องแปดมีแต่ของกองเอเล่อยู่ กับลังลึงอะไรไม่รู้
มากินข้าวเร็วๆเดี๋ยวจะไม่ทันเที่ยงแล้ว
โอ้ยกินเลยไม่เป็นไรไม่หิว ไปลอง มีกุ้งเต้น ตำกุ้งอีกแต่ว่ามื้อนี้พิเศษคือเอา
เนี่ย
คือมีแต่เตี้ย
เออ
เอาพอ
โมเมนต์น้ำเปล่า
แกงไก่ซะเนาะไม่สมพี่น้องเอ้ย คนเป็นโรคเก้าโรคห้าเก้าโรคสิบโรคสิบเอ็ด กินบ่ได้
มามามา ตักตอนมาไม่สมไอ้แดงอยู่เนี่ยน่ะ กินอะไรเด้อปวดขาได้เจ้า ขอตอนมาไม่สม
กินหลายๆกินหลายๆอบอุ่นพี่น้อง
ไม่สมก็บ่ได้ซื้อเด้อ
มากินข้าวกินน้ำน้ำกัน ทีมหมอลำใจเกินร้อย
ปึ๊บแล้วก็
ยอมผัวอีกแล้ว
โอ้ไม่ย่องผัวที่ย่องไผเนาะ ก็มีผัวให้ย่องเนาะ
กันบ่ยองมันสิบ่ได้กินนะ
บ่ได้กินข้าวหรือบ่ได้กินหยัง
บ่ได้กินแนวอื่น
โอ้ มามาพี่น้องมากินข้าวมากินข้าว ขออิ่มหน่อยดิ
เอาแม่ ไอปอนรับเสียงไว้ตัวนี้
ข่อยก็ไม่ใช่เพี้ยนอิ่มหรอก
ท่านกินก้อนหรือเปล่า
เอา กินแล้วแต่ว่าบ่ได้กินตำกุ้งกับแกงไก่ซะแล้วไม่สมดอก เพราะว่าหิวถาหมู่บ่ไหวก็เลย หยังบ่ซื้อตำบักหุ่งมาซื้อ อันนั้นมาต่างๆนานาก็กินแล้ว บ่กล้ากินหน่อไม้ส้มย้านปวดขา
คนลาขอสปอนเซอร์ ยาขาพยาเส้นได้เนี่ยเด้อ
โอ้ยนั่นไปหาตำใบบักฝรั่งนั่นกิน
<laughs> บักซีดาว
บ่ใบใบฝรั่งแหมใบอิหยังเกาะ
ไปอยู่ค่ะ
บ่แม่นใบฝรั่งน่ะเออใบสาบเสียนั่น
ใบสาบเสียใบสาบเสีย อ๋อ
เขาว่าต้ม ตำตำตำ โอ้ต้มซะก่อนต้มกินน้ำมัน ฆ่าพยาธิอย่างดี อืมแซ่บก็กินกินหลายๆ กินข้าวแล้วลงแข้งลงขา ลงมาหาสองหามอ่อนตอน หาน้องแน่ล่ะ
หืม
หาน้องแน่
เดี๋ยวน้องกันมา
ใส่ซ่าบ่บุมื้อนี่ พญากาดำเจ้าใส่ซ่าบ่มื้อนี่
บ่ได้ใส่ครับเพราะว่าน้องไม่สูงกับซ่ามันบ่เข้ากัน
โอ้ บ่
มันเสียอารมณ์ดีกว่า
อะดีโลดดีโลดป๊าดพี่น้องบ่ได้บ่ได้เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนั้น หอบปื๊ด
มาแล้วค่ะ คุณลูกค้าคะ
มาแล้วค่ะคุณลูกค้าคะ
เอา ผู้ใดสั่งอีกคือหลายรอบแท้
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าขาบอก
ป้าเขียว
ของหนูบ่นี่
แต่ว่าห้องเหลือมัน
หนูบ่ได้สั่งมันของหนู
เอาว่าไง ไปหยิบมันน้ำแซวเลย
หมดเหรอ
ใช่แบบหมด หนูเอามาเบิ้ง เริ่มใช้
อ๋อไอวี่เมื่อไหร่
เมื่อแล้ว
เอาพี่ก็กินพร้อมฉันเขานั่นนะ
บ้า
พากันอิ่มพร้อมกัน
เพิ่นเบิดผักเนาะ
กินน้ำกันอยู่นี่ ฮะ
เพิ่นเบิดผัก
มันหิวเนาะที่ตั้งไหนขนาด
ตอนนั้นยัง กินก่อน
อันนี้ของแดง
แล่นไปแล่นมาอยู่
เนื้อของแดง
อืม
จนว่าจุกก่อน ไม่แบบนี้ กินแล้วหนูกินอะไร ไข่ตุ๋น พี่ก็อิ่มอยู่ ว่าพี่ก็กิน มาหน้านี่เข้ามานี่
ขนมน่ากินจ้ะ
โอ้ยแม่มานางขวางจะเอาลูกเอาหยับมาหยับมาลูกหยับมา
บอกขวางเรายังมาขวางแม่
กินแล้วก็แล้ว
หยับมา
พาขันแม่เฮาเมียเฮาอิ่มหรอ
หยับมาหยับมาลูกอีแม่อิ่มหรอแม่ซ้ำ
เฮาไปหานอนแบบ
เออนอนแบบฉ่ำๆแล้ว
เออ
เอาให้แม่สั่งและสิ
นอนแบบฉ่ำๆมันจะมีความสุข
ให้แม่สั่งแล้ว
บรรยากาศอบอุ่นล่ะพี่น้อง กินข้าวซุ่มกัน แนวทีมงานหมอลองหมอลำเฮา ฮักกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่นำกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ มีแต่ยายบึงนั่นล่ะบ่กินนำหมู่ พู้นน่ะห่อพู้นน่ะเทิงหอบเทิงห่อไปเลี้ยงผู้บ่าว คือซุมไปสิไปเลี้ยงงัวแท้เนาะเออพู้นน่ะ โอ้ย บ่กินพร้อมหมู่ เอา อันนี้ยกที่สองเลยครับพี่น้อง สาวแจ๊กกี้กินยกแรก เอากินหลายๆกินหลายๆ อืม ตำถาดได้เนี่ย ตำถาด ถาดพระเขาใหญ่ครับ
ขาดแก้วหนึ่งขาดของราชัน
ขอบคุณมากนะลูก
โอเคครับพี่น้องขา
ตอนค่ำนะ
วันนี้มีซีนั่น
นี่ยังนั่น
วันนี้มีซี ไปปั๊บสาม
ตีนซี่ตีนบ่
ราชัน
เขาจะเขาโจกเขาดูแต่พง
เอาของอีแม่ก่อนบอละ
ตรงนี้พูดได้หน่อยกินข้าวบักหลายพี่น้องเอ้ย อันไปจิเมาไปเลี้ยงนี่ ต้องเลี้ยงให้กลุ่มเด้อเพราะว่าพูดได้หน่อยกินข้าวหลายมันขี้โพโอ้ สูตรซุ่มเก่าแซ่บไปได้แล้วล่ะ
ตัดไม่กับใส่ไว้
โอโอเคครับพี่น้อง โอ้ยขอบคุณครับ
มันนับบกโอบ
ขอบคุณนะครับ
ขาดของบักเต้า
ขอบคุณนะครับ
ของบักเต้าของแบงค์ราชัน
ขอบคุณพระเอกเจมส์บอลนะครับ
แล้วก็ของอีแม่โป่ง
โอ้ย ขอบคุณครับ
ฮะ
ลูก
มันบกครบยังมา
กินนะบอลกิน
ขอบคุณ
กินละลายเด้อ
ขอบคุณบ้านฮักบีวายนะคะ
ให้เดี๋ยวใส่พลังงาน
เจมส์บอลยาหยียาหยีเจมส์บอลนะคะ
หอดย่ำนั่น